ไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมือนี้ ก็มาฮับ คุณพี่สาวพี่น้อง มาฮับพี่แหม่ม เพิ่นก็บ่อยากออกกล้องบันไดดอกเป็น เป็นบ่อยากออกกล้องน้ำเฮา <laughs> ยังมาทั้งพี่ให้เพิ่นเห็นน้ำแน่เปียง
เออเดี๋ยวขาขา
เขาสิว่าฉันมากับผู้บ่าวบ่คือเป็นมิดมิดมีมีแต่ยายบ่มานำ สาวสว่าง พาผู้บ่าวไปน้ำบ่
ไม่ใช่หรอก
ไก่เพิ่นเห็นหน้าน้ำแน่ละเนาะเอื้อยก็ได้
เดี๋ยวเราเก็บของขึ้นขึ้นไป
อืมเอาเก็บของซะก่อน ไปแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้มีกิจกรรมเปิดโรงเรียนอสมพี่น้อง เป็นจิตอาสากะ ไปพบปะเนาะ คุณหมอเพิ่นก็สิมีเรื่องพูดคุยอันนั้นอันนี้ ให้ความรู้อสมก็มาสานต่อในชุมชนพี่น้อง
เดี๋ยวเต็ง
คุณยายก็ท้องเสีย เอายาให้กินมีไข่ต้มก็อ้อมปลาดุกแล้วก็บ่กินปลาดุกพี่น้องเลย สาวสว่างนี่สิไปแว่เบิ่งป่าอยู่ตลาดปัดขากลับมาปิ่งให้เราพี่น้อง <laughs> ไปต้องแต่งต้องแต่งน้ำกันนะกับพี่แหม่มนะ คุณพี่แหม่มสุดสวยพี่น้อง ไปใส่กับไปน้ำกัน <laughs> เป็นพี่พี่สาวที่แสนดีผู้นึง <laughs> เพิ่นถามว่าอยากออกกล้องมาได้ดอกเพิ่นอยากอาย เอาสมุดมาไหมล่ะพี่
เอามา
บอกบัตรประชาชนน่ะ
เอามา
เออเผื่อแพทย์แผนไทยเขามา ให้ความรู้เรื่องยาเรารับยากลับ ยาสมุนไพรพี่น้อง
ไอ้เช้าว่ากินดิ
เอา เขาจะไป นะ เจอกันอยู่โรงเรียนนะพี่น้องเนาะ เดินทางไปกันต้องแต่งต้องแต่งสองกิโลพี่น้องในเทศบาลนี่แหละ ประตูก็เปิดพี่น้องพากันรออยู่ รอ รอห้องประชุมอยู่พี่น้อง กิจกรรมโรงเรียนอสม ประตูโรงเรียนประตูอาคารอเนกประสงค์ห้องประชุมยังบ่เปิดพี่น้อง จ้า โอ้บ่ได้มาจ้า จ้า มาประจำเดือนพี่น้อง มาประจำเดือน คุณหมอยังบ่มา หัวหน้าชุมชนสวัสดีหัวหน้า สวัสดีจ้า <laughs> เอ้ไหนแน่นอจ้านี่
สบายดีค่ะ
บ่ปีใหม่แล้วได้ไปเที่ยวใส่บ่จ้าหัวหน้า
ไปทางใดเลยจ้ะ
บ่
แต่น้ำ
โอ้ อันเราอยากค้าขายน้ำ อันอาเจ้เพิ่นบ่ค่อยได้ว่างเด้พี่น้องเอ้ย จังหน่อยก็มาโรงเรียนจังหน่อยก็ไป กิจกรรมมันนั่นน่ะนี่จิตอาสาโดยแท้จริงเลยลำก็สวย นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณ มิแต่อะมิแต่อัน creator เขาเด้อนี่ก็ได้ นี่ก็ creator เมียผู้ใหญ่บ้านสุดสวยพี่น้อง
เดี๋ยวนั้นคอยขาดทุน
เมียผู้ใหญ่บ้านสุดสวยได้นี่ creator สู้ๆ ถ้าเกิดมาหาเลาะตลาดพี่น้อง หาเลาะตลาดนะจ๊ะ กระซ้ำจากบาทจ้ะ
อันนี้ร้อยนึง
อืมจ้าจ้าเดี๋ยวไปหาเลาะบนข้างในกัน นะพี่น้องนะ ตลาดอำเภอสว่างแดนดิน มากับพี่สาวเหมือนเก่าเช่นเดิมนะจ๊ะสตรอเบอรี่ก็มาโอ้ก็มี <laughs> ทำบุญ ทำบุญทำบุญโรงพยาบาล อำเภอสว่างแดนดินย่านมื่นขอจับแน่ ย่านมื่นพื้นมัน หาเลาะจะกัน จังว่าเบิ่งไก่น้ำเพิ่น ไก่แสบไก่นัว ไก่ ไก่ต้มน้ำปลา หาเลาะเบิ่งกัน คืออย่างแน่นอมือนี่ ยายมุนกับขะลำ แมน ปลาขะลำคันปลาเลี้ยงก็บ่กิน จะมัดหรือติรองเท้าเจ้าน่ะ
มาแล้ว
มาพี่น้องสาวสว่างเลาะเบิ่งซะกันเด้อพี่น้องเด้อ ในตลาดนี่ล่ะ พาคุณยายมูลมาตลาดพี่น้อง มาซื้อปลา ได้ปลาคอ ได้ปลาคอโลหนึ่งพี่น้อง กับหนังเค็ม <laughs> คุณยายนั่งพุ่น ตลาดบ้านหนองชาดพี่น้อง
เช้าบาท
โอ้จะอ่อนปลา อืม คุณน่ะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งปลานำกันตัวใหญ่ๆจ้า
จ้ามาใหม่ๆด้วยค่ะแม่ แต่เก๋มาใหม่ๆค่ะ
ได้ซื้อแล้วนี่
จ้า
โอ้ยขอไทยไง สะอ่อน ปลาเอ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เอ้ยหาซื้อกับข้าวพี่
ค่ะ
ปลาปลาตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง
ร้อยหกสิบร้อยห้าสิบ
พุ่นน่ะ ปลา ตัวละทำจักบาทอะแม่ใหญ่ๆเนี่ย
อันนี้ร้อยเศร้าร้อยหกร้อยห้า
อืม ซื้อน้ำเพิ่นโลนึงนะแม่จ๊ะแถวแถวนาก็เด้อ
จ้า จ้า ที่เดินลงไปเลย ถุงละห้าสิบบาท
โอ้พุ่นน่ะ
ไม่ได้ดูตาก อืมตากแดดก็ตากตากตาก
<laughs> แต่สะอ่อนเนาะโอ้ยกับข้าวกับน้ำบ่อึดบ่อยาก
เมื่อกี้ก็มอง ปากขาโลละสามสิบบาทสามสิบบาทจ้าสองโลห้าสิบ
ปลาดุกอยู่ทั้งคุณมีอยู่ดิล่ะคุณน่ะ
ตากยังไงในมือดูเขากิน
ปลาดุกอยู่ทั้งคุณแม่
น้ำโต ก็เลยพาเพิ่นมา เออ เออ
ใช่ล่ะพี่แหม่ม
มันได้ชื่อปคอสองเจ้าแล้วนะสั่นกันเดียว